กำลังพระเคราะห์ สี่สิบแปด พลังการหลง เลข สี่สิบแปด ชื่อสกุลคุณบวกได้ ตรงเลขหมายที่ไม่ดีมีความขาน เพราะตกเงาราหูดาวอังคาร ตกอยู่ฐานไม่เห็นเป็นมงคล จะถูกหลอกเสียทรัพย์สินจำนวนมาก หรือตกฟากอบายมุขทุกขัดสน อาจเข้าโรงพยาบาลรำคาญตน ร่างกายยนเจ็บป่วยด้วยอ่อนแอ ต้องระวังอุบัติเหตุเขตเลวร้าย จากทางไกลที่เดินพุ่งมุ่งกระแส หากเปลี่ยนชื่อนามสกุลเป็นบุญแล จะพบแต่ความรุ่งเรืองสุดเฟื่องฟู ดวงชะตาว่าชีวิตดีด้านอื่น ไม่น่าชื่นด้วยจุดเสียหากได้รู้ คือความหลงผิดง่ายไม่น่าดู โปรดรับรู้ปรับเปลี่ยนแปลงแต่สิ่งดี กำลังพระเคราะห์ได้เลข สี่สิบแปด เป็นเลขให้โทษมากกว่าให้คุณ เลขสี่ดาวพุธเลขแปดดาวราหู เมื่อรวมกันได้ สิบสอง เป็นกำลังของดาวราหู และเลข สิบสอง บวกกันได้ สาม ซึ่งเป็นเลขร้ายดาวบาปเคราะห์ จึงเป็นเลขที่ค่อนข้างน่ากลัว ควรระวังอย่าเชื่อใจใครง่ายๆจะถูกจูงหว่านล้อม จากพวกหลงผิดให้ไปเข้าพวกเข้าฝูง ทำให้ตกอยู่ในอำนาจแห่งความลุ่มหลงกระทำแต่สิ่งที่ไม่ดีและไม่ถูกต้องอยู่ตลอดเวลา เช่นหลงแสงสีเสียงเย้ายวนทางอบายมุขโลกี การพนันยาเสพติด ควรระวังจะประสบอุบัติเหตุ มักมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนและได้รับทุกข์ทรมานจากโรคร้าย